ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่7ไร่นะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับสำหรับท่านที่กำลังจะเกษียณอายุนะครับของเราเหมาะเลยนะครับครับที่ดินของเราติดถนนนะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับ น้ำไฟพร้อมนะครับไฟฟ้านะครับของเราก็ไฟ3เฟสด้วยนะครับน้ำประปานะครับของเราก็อยู่นี่นะครับนี่ครับ สะดวกสบายเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปถึงถนนใหญ่เส้น346นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ5กิโลกับอีก900เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวอำเภอบางเลนนะครับเผื่อท่านใดจะไปซื้อของไปทำธุระนะครับที่ตัวอำเภอบางเลนนะครับก็อยู่ที่9กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่39กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่40กิโลนะครับของเราจะเป็นชุมชนนะครับเข้ามาก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับเป็นระยะระยะเลยนะครับจนมาถึงที่ดินของเรานะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับของเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับนะครับตรงชายขอบ ตรงปูนนี่นะครับนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ นะครับเราไป ถึงแนวเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับของเรานะครับหน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณ35เมตรนะครับนี่คือด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ ด้านหน้านะครับ35นะครับ ครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับจากตัวนี้นะครับ เราไป ตามแนว คลองนี้เลยนะครับของเราด้านแถบนี้นะครับของเราจะติดคลองนะครับได้ความกว้างนะครับของด้านที่ติดคลองนะครับ จากตรงที่ผมยืนอยู่นะครับไปถึงแนวเขตของเราช่วงด้านท้ายนะครับก็อยู่ที่ประมาณ318เมตรนะครับ ตรงคลองนะครับวันข้างหน้านะครับด้านนี้นะครับเผื่อเราอยากจะทำรั้วทำอะไรนะครับของเราได้บรรยากาศวิวคลองเลยนะครับ ของเราทุก2เดือนหรือว่า3เดือนนะครับอบต.เขาก็จะมีแมคโครนะครับมาลอกคลองตักพวก ผักตบชวาออกนะครับเนี่ยคลองสวยเลยนะครับ นี่ครับของเราก็มานี่เลยนะครับ ครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ1ล้านนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับ นี่ครับเหมาะ ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับนี่ครับเพื่อนบ้านเยอะนะครับถือว่าไม่เปลี่ยวนะครับ หรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับเนี่ยครับเหมาะเลยนะครับ ถมโคกด้านหน้านะครับสักไร่หนึ่ง2ไร่นะครับ และที่เหลือนะครับขุดยกล่องทำสวนนะครับโอ้โหเหมาะเลยนะครับ ยิ่งท่านที่กำลังจะเกษียณอายุนะครับกำลัง มองหาที่ดินสักแปลงนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยครับเหมาะมากเลยนะครับ นี่ครับผมให้ดูสภาพแวดล้อมนะครับนะครับ เราได้เห็นเพื่อนบ้านนะครับของเราเนี่ย ครับของเรามาถึงประมาณนี้นะครับนะครับประมาณนี้นะครับนี่ครับประมาณ ท่อปูนที่แตกอยู่คร่าวๆนะเพราะว่าแปลงนี้นะครับ ของเราจะต้องวางมัดจำไว้นะครับแล้วก็ให้เจ้าของเขา ยื่นรางวัดแบ่งแยกออกจากแปลงใหญ่นะครับเพราะแปลงนี้นะครับโฉนดยังเป็นโฉนดรวมอยู่นะครับถ้าเราซื้อนะครับเนี่ยเราก็คือแบ่งซื้อเฉพาะ7ไร่นะครับ7ไร่แบ่งออกมา หน้ากว้างประมาณ35นะครับแล้วก็ไปถึง ด้านท้ายนะครับครับความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ330เมตรนะครับของเราจะเฉียงหน่อยนะครับนะครับจนไปถึงด้านท้ายนะครับ ส่วนด้านที่ติดคลองนะครับ ความลึกนะครับ ไปนู่นเลยนะครับไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับด้านที่ติดคลองนะครับด้านนู้นจะลึกอยู่ที่ประมาณ318เมตรนะครับของเราจะเฉียงหน่อยนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับที่ดิน7ไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ1ล้านนะครับของเราก็ยังต่อรองได้นะครับ ครับผมพาไปเดินริม คลองนะครับ นะครับหรือว่าเราซื้อแล้วนะครับวันข้างหน้านะครับเนี่ยตรง คันคลองนะครับ เราเพิ่มเนื้อดินหน่อยนะครับเอาหินลูกรังลงนะครับ ปูหินลูกรังลงไปนะครับเราก็ยังแบ่งให้กับลูกๆได้นะครับเนี่ย พ่อแม่ก็ติดถนนไปนะครับเนี่ยนะครับ เราแต่งตรง ทางลงให้ดีๆนะครับ แล้วก็ทำเป็นถนนเข้ามานะครับลูกๆก็ยัง ได้ มีทางเข้าออกนะครับแบ่งให้กับลูกๆคนละ1ไร่2ไร่ได้เลยนะครับนี่ครับส่วนด้านนี้นะครับอันนี้จะเป็น คลองนะครับนะถ้า อบต.เขาเอาพวกแมคโครนะครับมา ตักพวกผักตบชวาออกนะครับนะครับตรงคลองนี้ครับน้ำใสเลยนะครับ นะครับด้านแถบนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยครับ เพื่อนบ้านเราเยอะนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับ อยากจะดูหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่7ไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับ 0989158974 นะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบ